ยังอยู่กันที่เรื่องของการช่วยเหลือประชาชนของพี่ๆทหารค่ะ
ค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 ค่ะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะมีการร่วมกับภาคเอกชนในการมอบแผงโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อสนับสนุนแหล่งเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาค่ะ พันเอกสันทัศน์ชำนาญเวชผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะร่วมกับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนตำบลดงมอนมีการนำแผงโซลาร์เซลล์นะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนมอบให้กับโรงเรียนดงมอนวิทยาคมค่ะที่ตำบลดงมอนอำเภอเมืองมุกดาหารนะคะเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนในการนำน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ในการเกษตรค่ะแล้วก็เพื่อใช้ในการแสงสว่างภายในแหล่งเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนด้วยค่ะ
ค่ะพร้อมทั้งได้มีการหารือตกลงร่วมกันกับคณะผู้บริหารในโรงเรียนค่ะผู้นำองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนในการพัฒนาต่อยอดสร้างแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะได้ศึกษาเรียนรู้รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ค่ะและสถานศึกษาอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาศึกษาดูงานค่ะในการพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและก็ชุมชนต่อไปค่ะ
ค่ะ